สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ค่ะนักเรียน วันนี้วันที่ 9 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 แล้วนะคะ เช้าวันจันทร์เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้คุณครูปานทิพย์ก็จะสอนอ่านหนังสือภาษาพาทีนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีบทที่ 2 หน้า 12 นะคะ หลังจากที่คุณครูได้ให้นักเรียนฟังเพลงเพื่อนภูผาไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทำความรู้จักกับเรื่องที่เราจะอ่านนะคะ คุณครูก็ได้ให้ฟังเพลงไปก่อนแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านตาม เริ่มเลยนะคะ 2 2 ชื่อเรื่องนะคะ อ่านว่าภูผา ภูผา ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนดูรูปภาพในหน้านี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ มาดูกันทีละภาพนะคะ ภาพช้างก่อนนะคะ ช้างมีอยู่กี่ตัวคะที่นักเรียนเห็น ช้างจะมีอยู่2ตัวนะคะ หลังจากที่คุณครูได้ให้อ่านบทที่1ไปแล้วนะคะ บทที่1ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ ทบทวนนิดนึง บทที่1ชื่อเรื่องว่าใบโบก ใบบัว ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้รู้จักใบโบกกับใบบัวไปแล้วนะคะ ใบโบกคือช้างตัวสีอะไรคะ ใบโบกคือช้างตัวสีฟ้านะคะ ช้างตัวสีฟ้าชื่อใบโบก ช้างอีกตัวหนึ่งช้างตัวสีน้ำตาลชื่ออะไรคะ ช้างตัวสีน้ำตาลชื่อใบบัวนะคะ ชื่อใบบัว เด็กผู้ชายคนนี้คือใครคะ เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อภูผา เด็กคนนี้ชื่อภูผา แล้วก็มีผู้ชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เขาเป็นใคร เดี๋ยวเราไปอ่านกันนะคะ แล้วด้านหลังผู้ชายคนนี้จะมีผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ เขาเป็นใคร เดี๋ยวเราก็จะได้รู้จักนะคะ นักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง มาอ่านกันทีละคำนะคะ จะมีรูปภาพด้วย คำแรกอ่านว่า ภูผา ภูผา ภูผาก็คือเด็กที่ยืนอยู่กับใบโบกใบบัวเมื่อกี้นะคะที่เราดูรูปภาพไป คำต่อไปอ่านว่าพ่อ พ่อ พ่อก็คือผู้ชายที่ยืนอยู่ใกล้กับภูผา คำต่อไปแม่ แม่ แม่ก็คือผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าบ้านข้างหลังพ่อเมื่อกี้นะคะ คำต่อไป หา หา คำต่อไป ให้ ให้ คำต่อไป ได้ ได้ คำต่อไปนะคะดีใจ ดีใจ คำต่อไป ดูแล ดูแล คำสุดท้ายอ่านว่ารัก รัก นักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ เรามาเข้าเนื้อเรื่องกันนะคะชื่อเรื่อง อ่านว่าภูผา ภูผา เรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะรูปภาพตรงนี้มีใครบ้างนักเรียนดูนะคะ มีช้างอยู่สองตัว ช้างตัวสีฟ้าชื่ออะไรคะ ช้างตัวสีฟ้าชื่อใบโบก เวลานักเรียนอ่านให้นักเรียนสังเกตคำนะคะคำว่าใบโบกจะเขียนด้วยสีฟ้าเหมือนกับสีของตัวใบโบกนะคะ ตัวต่อไปสีน้ำตาลชื่ออะไรคะ ชื่อใบบัว คำว่าใบบัวเขียนด้วยสีน้ำตาล สีเดียวกับตัวของใบบัว นะคะ ที่เขาเขียนแบบนี้เพื่อให้นักเรียน จะได้จำได้นะคะว่าช้างตัวไหนชื่ออะไรนะคะ ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อ ภูผา ภูผา ต่อไปก็มาอ่านนะคะอ่านตามคุณครูทีละบรรทัด เริ่มเลยนะคะ ภูผา มีพ่อ ภูผา มีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ ภูผา ดูแล ใบโบก พ่อให้ ภูผา ดูแล ใบบัว นักเรียนเปิดหน้าต่อไปนะคะ มาอ่านกันต่อเลยค่ะภูผา รัก ใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแล ใบโบก ภูผา รักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแล ใบบัว ใบโบกใบบัว รัก ภูผา พ่อแม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารัก พ่อ แม่ รัก ใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รัก ภูผา รัก พ่อ รักแม่ ค่ะเรื่องภูผานะคะจะพูดถึง ใบโบกใบบัว พ่อแม่นะคะ เป็นความรักระหว่างคนกับช้าง นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านหลายๆครั้งนะคะนักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆเดี๋ยวคุณครูมีคำศัพท์มาให้นักเรียนอ่านทบทวนกันนะคะ มาอ่านกันใหม่นะคะทีละคำอีกหนึ่งครั้งภูผา ภูผา พ่อ พ่อ แม่ แม่ หน้าต่อไปนะคะ หา หา ให้ ให้ ได้ ได้ หน้าต่อไปค่ะ ดีใจ ดีใจ ดูแล ดูแล คำสุดท้ายอ่านว่ารัก รัก หลังจากที่นักเรียนอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์นะคะ คัดลายมือลงในสมุดทุกคำนะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งครู หลังจากที่นักเรียนส่งสมุดแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือทักษะภาษานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมอบหมายงานนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนส่งงานให้เรียบร้อยทุกคนด้วยนะคะ สำหรับเรื่อง ภูผาก็จบแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนทำงานส่งครูให้เรียบร้อยทุกคนด้วยค่ะ